แอเรียลหลับแล้วทุกคน แอเรียลหลับแล้ว
เจอแล้ว
ว้าว
Sorry.
วันนี้มาทานข้าวนะครับทุกคน วันนี้ให้พี่อินเป็นคนขับรถ ถึงแล้ว สำเลี้ยวหลับเลยอ่ะ น้องเลี้ยวหลับเลยทุกคน กะว่าจะพามากินส้มตำซะหน่อย หลับปุ๋ยเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเอารถลงอ่ะพี่อิน เอารถ โอเค หลับปุ๋ยเลยเดี๋ยววันนี้มาทานข้าวกันนะครับทุกคน แล้วก็มาหาซื้อเสื้อผ้าด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้มาลืนไปญี่ปุ่นแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ ทุกคนสรุปชื่ออะไร อัลมอนด์ พี่อินชอบชื่ออัลมอนด์ ชื่อนี้คนนี้ให้พี่อินตั้งให้ละกัน คนนี้ชื่ออัลมอนด์อัลมอนด์จะออกมาเดือนหน้านะครับ ทุกคนเป็นลูกสาวอีกหนึ่งคนนะครับน้องอัลมอนด์ อัลมอนด์นะครับคลอดเดือนหน้า เอาแอเรียลจะมีน้องสาวแล้วนะครับอัปเดตนะครับวันนี้ก็ relax relax นะครับวันที่10ขอให้ทุกคนมีความสุข ในการใช้ชีวิตแต่ละวันนะครับ โอเค วันนี้นะครับอัลมอนด์แอเรียลอัลกี้อัลกา <laughs> อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ หลับปุ๋ยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราหากินส้มตำกันนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับตอนแรกว่าจะไปตลาดปากซอยแต่ว่า มา fulfill อากาศเย็นๆ ชอบไหม ชอบไหมคะ ถ้าชอบจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเดี๋ยวพาไปเล่นจุ๊บก่อนเร็ว ชอบ ชอบมาก
ชอบหรือเปล่านะ
ชอบมาก ชอบมาก ชอบไหมเดี๋ยวพาไปเล่น ชอบเปล่า
ระวังเดินเข้ารางคุณดิว
ออกตัวปุ๊บเลยออกตัวปุ๊บไปเลย วันนี้พามากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
จ๊ะเอ
วันนี้เขาเดินเองนะช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งละ this one เหรอ
นะฝั่งนี้ฝั่งนี้ ยิ้มหน่อย smile smile
ว้ายน้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวอุ้ย
โป่ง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 อุ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วอ่ะ
เร็ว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 
เห็นแล้วเห็นแล้วไป
เร็ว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 
เห็นแล้ว
อุ้ย ว้าว
ไหน เอา สีไหนก็ได้
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะพี่เขาก่อนเร็ว
แลกกันเอาตะเกียบแลก
อ้าว อ๋อแลกกันแลกกัน
มีแลกกันด้วยนะ
อันนี้เป็นให้เขาจุ๊บก่อนให้เขาจุ๊บโป่งก่อน
อ่ะจุ๊บน้อง kiss น้องยัง kiss kiss
จุ๊บก่อนเร็ว
kiss
จุ๊บ
อันนี้ไม่ใช่น้องเขาจะรู้
เออ
อันนี้ไม่ใช่น้อง ขอบคุณครับ
โอ
คืออะไร
้
เก่งแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะพี่เขายังลูก ขอบคุณค่ะพี่เขายังคะ
โอ้
โอ้โห
นี่ ต้องให้ของอาคิดพี่เขาก่อนคิดก่อนคิดก่อนคิด
จุ๊บก่อนเลยจุ๊บ
คิด
จุ๊บ
เออ
ชอบ
อุ้ยสองลูกเลยเหรอ มีน้องอันนี้คลอดเดือนหน้า ใช่
<laughs>
บ๊ายบายกันเลยบ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายกันบ๊ายบายจุ๊บด้วย เอา
อ้าว
จุ๊บจุ๊บขอบคุณครับ อุ้ยเราได้ เด็กเห็นตุ๊กตา เด็กเห็นตุ๊กตาไม่ได้ ทุกคนเด็กเห็นตุ๊กตาไม่ได้ ดู react เขานะครับ เป็นไงล่ะ ไงล่ะ ไงล่ะ ไหนคะ ไหนคะ โอ้โห ป้าดิวพามาซื้ออะไร ว้าป้าดิวพามาซื้ออะไร คะ โอเค วันนี้เดินช้อปปิ้งครับ <laughs> ก่อนสมัย สมัย สมัย ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนแล้ว ยิ้มหวาน คุณหนูนะครับ วันนี้คุณหนูมาเดินทำอะไรครับคุณหนู วันนี้คุณหนูมาทำอะไรครับ ช้อปปิ้งเหรอ อ๋อเหรอ
มาไหนขึ้นไปนั่งซิ
Sit down please สิ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอใช่ค่ะ คิดถึงแม่แม่ไหมคะ คิดถึงแม่แม่นะคะ <laughs> อ่ะ ใส่แว่นตาไหมคะ วันนี้พามาเดินซื้อของครับ